Here we go เรียบร้อยแล้วนะครับผมทางด้านของดิวที่ 3 ของยูไนเต็ดนะครับในซัมเมอร์นี้นะครับผมเบนจามินเชสโก้นะฮะเรียบร้อยเป็นนักเตะคนที่ 3 แล้วนะครับผมโดยรายละเอียดดิวนะครับทางด้านของเดวิดออนสตีนเป็นคนรายงานเรียบร้อยแล้วนะครับผมค่าตัวอยู่ที่ 66.3 ล้านนะครับผมบวก 7.3 ล้านปอนด์นะครับโดยแข้งสโลวีเนียนะฮะได้รับอนุญาตนะครับการมาตรวจร่างกายก่อนย้ายเข้าร่วมทีมยูไนเต็ดอย่างเป็นทางการเรียบร้อยนะฮะโดยที่ดีลนี้ก็จะยาวไปถึง 5 ปีเลยนะครับยาวไปถึงปี 2030 นะครับโดยทั้งออนสตีนและฟาบริซิโอ โรมาโนได้ออกมารายงานพร้อมกันเลยนะฮะก็เป็นอะไรที่พวกเราก็คาดหวังกันอยู่แล้วนะฮะว่ามันจะได้ดีลนี้ภายในระยะเวลา 24 ชั่วโมงนะฮะแล้วมันก็ได้จริงๆนะครับก็เดี๋ยวเดินหน้ากันต่อนะฮะว่าดีลต่อไปยูไนเต็ดจะคว้าใครมาร่วมทีมนะครับผมตอนนี้ก็ แฟนผีทุกคนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ได้แล้วนะครับ